กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมที่กำลังมองหาเครื่องประดับนะคะที่นอกจากจะช่วยในเรื่องของความสวยงามในการแต่งกายแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะสร้อยข้อมือท้ายกวนอิม CJB นะคะจุดเด่นอยู่ที่ไทเทเนียมทนต่อการกัดกร่อนใครมีปัญหาเรื่องของการสวมใส่เครื่องประดับแล้วระคายเคืองต่อผิวนะคะสร้อยข้อมือท้ายกวนอิม CJB ชุดนี้สามารถสวมใส่ได้โดยไม่ระคายเคืองแต่อย่างใดค่ะและที่สำคัญนะคะจากการทดลองทางการแพทย์ของญี่ปุ่นระบุแล้วด้วยค่ะว่าประจุไฟฟ้าที่ออกมาจากวัสดุนี้ช่วยเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหรือว่าระบบเลือดได้เป็นอย่างดีนะคะสร้อยข้อมือท้ายกวนอิม CJB มี2ลายด้วยกันค่ะคือลายสังขจายแล้วก็ลายกวนอิมนะคะนั่นหมายถึงความโชคดีความสุขสวัสดิ์หรือว่าโชคลาภนี่เองคุณผู้ชมที่สนใจนะคะโทรเข้ามาสั่งซื้อตอนนี้ก็จะได้รับจี้ลายกวนอิมลายสังขจายมูลค่า800 บาททันทีและพิเศษค่ะวันนี้มีเพียง 9 ชุดเท่านั้นราคา 999 บาทใครสนใจรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อตอนนี้เลยนะคะที่ 02 277 9696 ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 02 277 9696 นั่นเองค่ะส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกันหรือว่าส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS ก็อย่าลืมนะคะระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบวันที่เดือนพศแล้วก็เวลาเกิดส่วนคุณผู้ชมที่เกิดในช่วงรอยต่อของวันเที่ยงคืนถึงตี 5:30 ฟ้าสว่างวันอะไรอย่าลืมระบุเข้ามาให้ชัดเจนด้วยนะคะมากันที่ SMS ท่านแรกกันเลยดีกว่าคุณทิพย์ค่ะ 7 พฤศจิกายน 2518 นะคะเวลาเกิด 9:55 น.วันศุกร์
จ้ะ
สุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะวันนี้เลยถามเรื่องโชคลาภแล้วก็จะพ้นหนี้หรือเปล่า
7 พฤศจิกายน 2518 ปฏิทินตรงกับวันศุกร์ถูกต้องนะครับ ก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง 40 ถามว่าพ้นไหมก็คงยังไม่พ้นนะ แล้วก็ปีนี้มี2ช่วงเวลาที่เงินทองจะตึงมากๆ ช่วงต้นปีคาบเกี่ยวปลายปีคาบเกี่ยวต้นปีนี้ และอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงกลางปี 2558 นะครับ ฝากทำ2อย่างนะ วันนี้ถ้ามีโอกาสได้ไปทำบุญวันเกิด ซื้อสังฆทานนะครับ พร้อมกับหลอดไฟ รวมไปถึงพวกมีดโกนใบขนนกก็ได้ที่พระสงฆ์ท่านใช้ปลงผมนะ ถวายซะ สุขสันต์วันเกิดครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณพันนีนะคะเกิดวันที่ 12 ธันวาคม 2504 ค่ะเวลาเกิดบ่ายโมงกว่าวันอังคาร อาชีพรับจ้างตัดผ้า
จ้ะ
ดีหรือเปล่า
ของคุณถ้าทำในเรื่องของผ้าเนี่ยจริงๆแล้วอยากจะเน้นในเรื่องของการซ่อมแซมมากกว่านะครับ นะถ้ามีทักษะทางด้านนี้ซ่อมปรับเปลี่ยนแก้ไขทรงอะไรพวกนี้ หรือแม้กระทั่งถามว่าจะย้ายไป
อันนั้นเป็นบ้านค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ใช้ทำงานด้วยนะครับหรือในแง่ของบ้านที่อยู่อาศัยก็ตามเนี่ยก็ผมไม่ได้ติดนะครับถ้าจำเป็นจะต้องมีการโยกย้ายเพราะว่าในแง่ของสถานที่เนี่ยไม่ได้ขัดอะไรกับอาชีพหรือสิ่งที่ทำนะฉะนั้นถ้ามีความจำเป็นจะต้องโยกย้ายและในดวงปีนี้มันมีเกณฑ์ย้ายด้วยนะครับก็ตามความเหมาะสมแต่อย่าลืมนะเรื่องของงานถ้าเป็นไปได้เน้นในเรื่องของการทำในสิ่งที่เสียและสถานที่ตั้งถ้าเป็นไปได้หาพวกตลาดนะตรอกซอกซอยที่ทำเลดีๆเนี่ยจะดีกว่าติดถนนใหญ่นะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาเจ้าของ SMS เกิดวันที่ 9 มกราคม 2516 ค่ะ
จ้ะ
เวลาเกิดเที่ยงตรงวันอังคาร ถามว่าเนื้อคู่ดีหรือเปล่า ส่วนบุตรพึ่งได้ไหม
ถามแบบนี้ก็น่าที่จะมีชีวิตครอบครัวแล้วนะฮะคือเรียนอย่างนี้นะครับเกณฑ์ความรักของทางของคุณเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับไม่ได้โชคดีเหมือนเรื่องอื่น ลักษณะการคบหาถ้าเป็นไปได้อยู่กันอย่างมีระยะห่างบ้าง นะเช่น ถ้าด้วยวิถีชีวิตไม่ได้เจอกันทุกวันเนี่ยถือว่าสมรูปหรือถ้าเจอกันทุกวันบางคนก็ หนึ่งก็จะพยายามไม่ก้าวก่ายกันนะครับหรือแม้กระทั่งบางคนเวลานอนหลับพักผ่อนเนี่ยก็อาจจะแยกห้องกันนอนก็ได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหาติดขัดอะไรนะครับส่วนในเรื่องของบุตร เนี่ยดูผ่านดวงคุณแม่ยืนยันว่าดีนะครับนะพึ่งพาได้แล้วก็ โดยเฉพาะคนโตเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือมีชื่อเสียงนะในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณโอค่ะ 15 ธันวาคม 2501 เวลาเกิดนะคะ 18:15 น.
จ้ะ
วันจันทร์ ถามเรื่องโชคลาภ การงาน การเงินจะสมหวังดังที่คิดหรือเปล่า .15
18.15 เกณฑ์การเงินในช่วงอายุย่าง56ไม่เป็นอย่างที่คิดครับ แม้จะได้ก็อาจจะถูกทอนลง นะครับเพราะดาวการเงินปีนี้ก็ไม่ค่อยสวยอย่างนี้นะครับ ให้ช่วงนี้เลยนะครับไม่ต้องรอถึงวันเกิดเนี่ยให้คุณซื้อน้ำดื่ม15ขวดถวายพระสงฆ์นะอันนี้เรื่องที่1ส่วนงานหลังวันเกิดเป็นอย่างไร งานในช่วงอายุย่าง57เหนื่อยน้อยลงนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นในเรื่องของความเจริญก้าวหน้ากรณีถ้าคุณเป็นลูกจ้าง นะครับส่วนถ้าทำงานประจำเองก็มีโอกาสได้ขยับขยายถ้าเป็นทำธุรกิจเองก็มีโอกาสจะได้ขยับขยายแต่เบอร์โทรเปลี่ยนนะครับถ้าคุณชอบเลขคู่เนี่ย11คือราชาโชค55พระฤหัส2ดวงนะครับก็คือมีหลักฐานความมั่นคงเป็น2เท่าและ99ก็ได้ครับสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์และจะได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วน
ลัคนาราศีด้วย
ลัคนาราศีกรุงเทพมหานคร ลัคนากรกฎ นะลัคนาราศีกรกฎเขาบอกว่าปีนี้เป็นราศีที่โดดเด่นจนถึงช่วงครึ่งปี 2558 ขวนขวายมากๆส่วนเลขรถเนี่ยชนะพระพุทธมนต์แตะที่0ทั้ง2เลข
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณอัน 9 กันยายน 2525 นะคะ เวลาเกิดตีหนึ่ง ฟ้าสว่างเป็นวันพฤหัสบดี ปีหน้าค่ะ
จ้ะ
จะมีเกณฑ์มีบุตรหรือเปล่า ส่วนการเงิน แล้วก็สุขภาพก็บอกว่ารู้สึกปวดตาบ่อยๆ
จ้ะ ดาวอาทิตย์อยู่เรือนโรคภัยไข้เจ็บฮะก็ดาวอาทิตย์หมายถึงอะไรสายตาความดันระบบเลือดนะก็ดูพวกไขมันด้วยนะครับอันที่หนึ่งแล้วก็จริงๆอีกประเด็นจะเป็นในเรื่องของพวกระบบภายในนะสตรีนะครับ เกณฑ์ในเรื่องของการมีน้องย่าง33รวมถึงช่วงอายุย่าง34 2 ปีนี้มีโอกาสครับ2 ปีนี้มีโอกาสครับก็ให้ลองปรึกษาคุณหมออย่างจริงจังหรืออยากจะลงทุนใช้วิทยาศาสตร์เข้าช่วยเนี่ยก็ขอให้ทำในช่วง2 ปีนี้
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณชินนรัตน์นะคะ 17 พฤศจิกายน 2512 ค่ะ เวลาเกิดตีสอง น่าจะเป็นวันจันทร์นะ การเงินโชคลาภแล้วก็สุขภาพ
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง 45 นะสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะครับย่าง 46 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยการเงินรับซ้ายจ่ายขวาจริงๆเลยนะครับหาโอกาสบริจาคเงินช่วยเหลือค่าอาหารกลางวัน นะครับคนที่เขายากไร้เนี่ยขอให้ทำมากน้อยตามกำลังนะครับส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคแม้จะปรับตัวดีขึ้นกับช่วงปีที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ถึงขั้นโดดเด่นสุขภาพระวัง2กลุ่มก็คือ 1เบาหวานทางเดินอาหารซีสต่อมน้ำเหลืองนะครับอีกกลุ่มนึงจะเป็นในเรื่องของพวกระบบภายในระบบสืบพันธุ์นะการขับถ่ายเบา
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณธรรมนูญค่ะ 10 ธันวาคม 2530 เวลาเกิดนะคะ ตี 5:59 นาทีฟ้าสว่างเป็นวันพฤหัสบดี งานเงินความรักค่ะ
ก็ถือว่าเป็นพฤหัสแล้วนะครับสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าอีกหนึ่งท่าน ความจริงงานต้องบอกว่าย่าง 28 ที่กำลังจะมาถึงกับย่าง 27 เนี่ยผมทายดีทั้งคู่นะครับมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในสิ่งที่ทำ แต่การเงินช่วงย่าง 28 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ไม่ค่อยดี 1 จ่ายมากกว่ารับหรือมีเหตุต้องใช้จ่ายโดยเฉพาะกับครอบครัวคนรักคนใกล้ชิดและ 2 ที่สำคัญอย่าให้ใครขอหยิบขอยืมเงินโดยเด็ดขาด และในแง่ของความรักเองถ้ามีคู่ประคับประคองให้ดี ให้ชีวิตสัตว์เดือนละ10ตัวนะครับเมื่อเข้าช่วงอายุย่าง 28 ไปแล้ว
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณ เกิดวันที่ 5 พฤษภาคม 2525 เวลาเกิด 18:05 น.พุธกลางคืน คุ้นมากเลยดวงชะตานี้นะ การเงินจะดีจริงๆเมื่อไหร่
คุณ
คุ้นเหมือนส่งมาหลายวันแล้วเหมือนกัน
มันมีหลายเหตุปัจจัยนะครับ 1. สิ่งที่ทำโฉลกไหมนะครับ 2. เกณฑ์ชะตาภาพรวมในเรื่องของงานและเงินในแต่ละช่วงอายุช่วงปีจร ตอนนี้ย่าง 33 ก็ต้องบอกว่ามันไม่เป็นอุตสาหะเนี่ยในความหมายคือยืดเยื้อมันไม่ได้ดังใจและเปลี่ยนแปลงก็ติดขัด อึดอัดขยับลำบากนะครับงานจะดีจริงๆเนี่ยเข้าช่วงย่าง 34 ไปแล้ว นะเข้าช่วงย่าง 34 ไปแล้วนะครับจึงจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ย่าง 35 ก็จะปรับตัวดีขึ้นอีกนะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องอดทนนะครับ
เอาล่ะเดี๋ยวมาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
สมจิตครับ
คุณสมจิตนะวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
วันอาทิตย์ที่ 21
จ้ะพศค่ะเดือนพศ
พฤษภาคม 2504
พฤษภาคม 2504 กี่โมงคะ
9 โมงเช้า
9 โมงเช้าวันอาทิตย์เนาะ
ครับ
อยากถามอะไรอาจารย์คะ
จ้ะ
ลัคนาราศีอะไรฮะ
เกิดจังหวัดไหนคะ
ชัยนาทครับ
ชัยนาท
ชัยนาทนะครับ เป็นคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ
ครับ
กรกฎก็ปีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะก็ให้เขาขวนขวายหน่อยละกันเขาทำอาชีพอะไรอยู่ฮะ
ผมเองครับ
คุณทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ช่วยภรรยาทำงานบ้านเฉย
อ๋อไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเป็นหลักใช่ไหมจ๊ะ
ก็ แฟนขายของอาหารตามสั่ง
อ๋อ ถ้าแฟนขายอาหารตามสั่งจริงๆแล้วก็ให้ใช้แฟนเป็นผู้นำนะฮะคือ
ครับ
ถ้าถามว่าในแง่ของอาหารการกินถ้าคุณสมจิต จะเป็นตัวตั้งตัวตีหรือทำเป็นหลักเองคงไม่เด่นสู้แฟนไม่ได้
ครับ
นะ ก็ช่วยเหลือกันไปอย่างนี้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าวันหนึ่งคุณอยากจะ ลุกขึ้นมาทำอาชีพอะไรเสริมนะ
ครับ
ลองดูนะครับลักษณะพวกฟิลพวกงานขาย
อ่า
นะเป็นพวกขายตรงก็ได้นะความจริงจุดเด่นของคุณเนี่ยคุณ พูดจาดีสามารถที่จะชักจูงหรือว่าโน้มน้าวคนได้
ครับ อ๋อครับ
นะ
แต่นี่มันเป็นต้อหินแล้วเลยมองอะไรไม่เห็นไง
จ้ะ
สุขภาพไม่ดีแล้วก็อายุ54 ถึง 60เนี่ยสุขภาพกับโชคลาภมีไหมเนี่ย
ถ้าในแง่ของการเสี่ยงโชคไม่เด่นนะไม่เด่นเลยจริงๆ
54 ถึง 60เนี่ยนะอายุอะ
ใช่ครับ เพราะมันต้องดูพื้นดวงฮะถ้าพื้นดวงไม่เด่นก็อย่าไปคิดอะไรเยอะนะ
ไม่มีเลย อ๋อ
เสียมากกว่าได้และสิ่งสำคัญปีนี้
อ๋อ
ดาวอาทิตย์เป็นอายุก็อย่างที่คุณบอกแหละ
ครับ
สายตา
อ่า
นะสายตาความดันระบบเลือดฉะนั้นปีนี้ตรวจเช็คนะ แล้วก็รักษาอย่างจริงจังอาการมีโอกาสจะทรุดลง
อ๋อตอนนี้ก็ทรงแล้วเนี่ย
นะครับ จ้ะ
แล้วก็ จะขายพระเครื่องสักชุดเนี่ยจะเอาเงินมาซ่อมบ้านจะได้ราคาที่คิดไว้ไหมฮะ
ปีนี้ ผมตอบแบบนี้นะในดวงเนี่ยมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยในทางที่ดีขึ้นฉะนั้นในแง่ของระดับราคาก็ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คุณรับได้
ครับ ฮะ อ๋อ
เพราะในดวงมันมีฮะมันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย
แบบว่าผมจะขายพระเครื่องนะฮะ
จ้ะ
จะได้ราคาที่คิดเนี่ยไหม
ก็อยู่ในระดับราคาที่รับได้เพราะมันมีเกณฑ์ได้ซ่อมบ้าน
อ๋อ
จ้ะ
แล้ว
ฝากนะก็
ครับ
อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยไปตรวจเช็คละเอียดเรื่องสายตาและทำบุญ2อย่างนะ
ฮะทำบุญอะไรมั่งครับ
บริจาคเงินให้กับสถาบันมะเร็งมูลนิธิเรื่องยาเสพติดแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา
ครับ
นะ
หวานดูชื่อให้หน่อยดิครับ
สะกดชื่อหน่อยค่ะ
สอเสือมอม้าจอจานสระอีต่อเต่าต่อเต่ากะลัน
ก็ชื่อก็ไม่ผ่านแล้วนะติดกาลกินี
แล้วนามสกุลช่วยมั้งไหมเนี่ย
ช่วยไม่ได้หรอกครับนะชื่อสำคัญที่สุดนะครับ
ครับ อ๋อ
ก็ควรจะปรับนะลองไปหาหนังสือตั้งชื่อแล้วส่งเข้ามาถามดู
แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นชัยวัฒน์ล่ะฮะ
สะกดนิดนึงค่ะ
ชอช้างมหานากาศยอยักษ์วอแหวนมหานากาศทอผู้เฒ่านอหนูกะลัน
นามสกุลอะไรฮะ
วอแหวนมหานากาศทอธงนอหนูขอหีบสระอี รอเรือมหานากาศยอหญิงยอหญิง สอเสือสระอีตอทหารทอธงสระอีกะลัน
วัฒนหิรันสิทธิ์หรือเปล่าครับ
วัฒนหิรัญยสิทธิ์
ยอหญิงกี่ตัว2ตัวเหรอฮะ
สองตัวฮะ
ก็เมื่อรวมกับนามสกุลแล้วยังไม่ค่อยดีครับ
ไม่ดีใช่ไหม
ใช่หาชื่อใหม่ไหนๆจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนให้มันสมบูรณ์นะครับ
อ๋อครับจะให้อาจารย์หาให้ได้ไหม
จ้า อ๋อรบกวนหาเองฮะจะได้ชื่อที่ถูกใจกว่านะแล้วเดี๋ยวผมตรวจให้นะครับ
อ๋อครับ
จ้าโอเคนะ
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นะคะสวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ SMS นะ คุณกิติพจน์ค่ะ7 มีนาคม17 มีนาคม 2515 เวลาเกิดเที่ยงตรงนะคะ ไม่ได้บอกวันมา งานเงินโชคลาภแล้วก็ควรทำบุญอะไรดี
17 มีนา 15นะครับ เที่ยงวัน
ไม่ได้บอกวันค่ะ
ตรงกับวันศุกร์นะครับถ้าไม่ใช่วันศุกร์คำพยากรณ์ถือเป็นโมฆะ ในแง่ของการเสี่ยงโชค ก็ไม่ดี ด้วยพื้นชะตาเลยนะของคุณกิติพจน์เนี่ยส่วนในเรื่องของการเงินปีจรอย่าไปค้ำประกันใครนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการให้คนกู้ยืมทุกชนิดแต่ว่าด้านดีก็คือพอมีเงินผ่าน แล้วก็ช่วงต้นปีมีลุ้นเกณฑ์เงินก้อนเลยนะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญปีจรนี้บริจาคในเรื่องของทุนการศึกษามากน้อยตามกำลังครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณ ณัฐพัฒน์ค่ะ 1 มิถุนายน 2502 เวลาเกิด 6-7 โมงเช้านะคะ วันจันทร์ถามโชคลาภหนี้สินลูกหนี้
เดชเกาะ <laughs> ก็ จ่ายช้าฮะ จ่ายไม่ครบฮะ เลื่อน นะแล้วก็เกี่ยวข้องกับภาระหนี้ที่เรามีก็ยังคงอยู่ ฉะนั้นช่วงนี้ก็เน้นในเรื่องของการเจรจาแล้วก็ส่วนหนึ่งปีนี้สภาพจิตใจความคิดอ่านของคุณเนี่ยจะร้อนกับปกติ นะก็หมั่น ทำบุญในเรื่องของน้ำนะครับบำรุงค่าน้ำประปาที่วัดก็ได้หมั่นทวงถามครับใช้ไม้นวมนะแล้วก็ในเรื่องของเลขรถ60 จะเก็บเงินไม่ได้นะครับคู่หน้าส่วนคู่หลังเนี่ยดีมีความเฉลียวฉลาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะที่เลข0ส่วนเลขบ้านในราหูภาระหนี้สินโมหะจริตการถูกให้ร้ายคดีความ
6094
อันนี้ใช้ทองคำเปลวแท้บริกรรมคาถาชินบัญชรและปิดที่เลข8
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ เบอร์โทรศัพท์ 29
29เสน่ห์และความสำเร็จใช้ได้ครับ
ทะเบียนรถ 5823
58ราหูพฤหัสเห็นผิดเป็นชอบ23คมในฝักอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลข8
แล้วก็ถามงานกับเงินมารบกวนส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้ามาด้วยนะคะ SMS ต่อมาเลยค่ะ คุณเพ็ญพิไลนะคะ เกิดวันที่ 14 มีนาคม 2513 เวลาเกิดเที่ยงถึงบ่ายโมงวันเสาร์ จะเปลี่ยนชื่อดีหรือเปล่า
ดูก่อนนะครับ
ชื่อใหม่นี่มา 3 ชื่อเลยตรวจชื่อเก่าก่อนนะมา เดี๋ยวนะคะสระเอเพนแต่เป็นนอนเนน
เพน พิไล ใช้จะใช้นอนเนน
พอพานสระอิไม่เป็นไรรอลิง
จะถ้าใช้ นอนเนนเนี่ยถ้าพิมพ์ไม่ผิดนะฮะ ถ้าพิมพ์ไม่ผิดใช้นอนเนนติดกาลี
งั้นมีชื่อใหม่
แต่ถ้าเป็นยอหญิงอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ย ถ้าเป็นเพนยอหญิงอย่างที่ควรจะเป็นใช้ได้นะ เดี๋ยวลองดูเมื่อรวมกับนามสกุล
นามสกุลเจริญการค่ะ
โอเค เมื่อรวมกับนามสกุลแล้วก็ดีนะจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากให้เปลี่ยนนะฮะ โดยสภาวะปกติถ้ามันไม่ได้แย่จริงๆฉะนั้นหนึ่งถ้าคุณพิมพ์ผิด เป็นยอหญิงเนี่ยใช้ได้สองถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องปรับอะไรมากในแง่ของความหมายด้วยนะครับแล้วก็เวลาติดคนเรียกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ยอหญิงได้นะ ลองพิจารณาดูนะครับ จ้ะ
SMS ต่อมาเลยค่ะ SMS ต่อมานะเบอร์โทรศัพท์ 61 ค่ะ
61เป็นคู่สมพลนะกำลังพระเคราะห์รวมกันได้27หมายถึงชื่อเสียงเด่นดังประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำได้
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณภัควัฒน์นะคะ เกิดวันที่ 19 มีนาคม 2557 เวลาเกิดบ่าย 3:10 น.วันพุธ ลัคนาราศีก่อนเลยกรุงเทพค่ะ
19 มีนา
พุธกลางวัน
57 เป็นพุธกลางวันถูกต้อง
ส่งมาเองเลย
คืออะไรจะส่งมาเอง
2557อาจารย์เกิดมาไม่กี่เดือนเอง
อ๋อ กรุงเทพมหานคร บ่าย 30 นาที ลัคนาสิงห์ นะครับก็คงยังไม่พยากรณ์อะไรนะแต่ว่าด้วยพื้นชะตาเนี่ยก็ <coughs> ต้องบอกว่าเกิดพุธกลางวันนะครับพฤหัส ในแง่ทักษะเป็นเดชเล็งลัคนาก็ต้องบอกว่าเด็กคนนี้ จะเด่นในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศในอนาคตและจะได้ลาภผลจากคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้การสนับสนุนชื่อดีไหม โอเขียนหนังสือได้แล้วใช่ไหมม้วยภัควัฒน์
น่าจะเริ่มโตแล้วค่ะอาจารย์
ภัค
วอแหวนแผ่นอากาศต่อเต่า
วัฒน์ ชื่อก็เหมือนกับในแง่ของพื้นชะตาแหละนะครับใช้วรรคเดชนำก็เสริมความมีอำนาจเลขศาสตร์ก็สวยพูน
ภูลพัฒ
พัฒ
พิบูล
พิ บูล ใช่ครับเมื่อรวมกับนามสกุลแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีหลักฐานความมั่นคงนะครับแล้วก็สนใจในเรื่องของศาสนาซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นมงคลอยู่แล้วดีครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณสิริวัลทะเบียนรถ 3639
ดีทั้งคู่หน้าคู่หลังนะคู่มิตรคู่หลังก็ขยันและความสำเร็จ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณสุชาดานะคะ 24 พฤศจิกายน 2510 เวลาเกิด บ่ายโมงครึ่งนะ วันศุกร์ ข้างหน้า 1.30 น่าจะเป็นบ่ายหรือเปล่า
นะน่าผมกับม้วยเข้าใจอย่างนั้นนะครับน่าจะเป็นบ่ายโมงคือ 13 นาฬิกานะถ้าเป็นตีหนึ่งส่งเข้ามายืนยันใหม่นะครับ
จะบูชาอะไรดี
ปฏิทินตรงกับวันศุกร์ช่วงนี้ของคุณเนี่ยพระอังคารเสวยอายุ ถ้าสะดวกนะครับให้ไปเช่าพระพุทธสายญาติจากวัดพระเชตุพนแต่ถ้าไม่สะดวกก็ให้เช่าพระนอนนะพูดง่ายๆนะครับจากวัดที่ผ่านพิธีการปลุกเสกแล้วก็ได้นะครับ อัญเชิญมาบูชาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดติดไว้ที่ใต้ฐานแล้วก็บริกรรมคาถาพระอังคารทุกวัน วันละ8จบติหังจะโตโรทินังส่วนเลขบ้านเนี่ยใช้ทองคำเปลวแท้ปิดที่เลข7
SMS ต่อมาค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพด้วยถ้างั้นไปเช่าที่วัดพระเชตุพนเลยนะครับ
SMS ต่อมานะคะคุณ อัฐมา 23 สิงหาคม 2522 เวลาเกิด
จ้า
5:30 ระบุว่าเป็นวันพุธกลางคืน
ฟ้าสว่างเป็นพฤหัสนะครับ อันนี้ ผมถือว่าคุณ เอาอย่างนี้ฮะรบกวนระบุวันสากลมาผมไม่อยากจะอนุมานเอง นะครับแต่ผมเข้าใจว่าคุณน่าจะแปลงวันให้ผมนะแต่อย่างที่เรียนกติกาก็คือขอให้ส่งเป็นข้อมูลสากลมานะครับถ้าคุณเกิด เป็นพุธกลางคืนจริงๆเนี่ยวันสากลคือวันพฤหัสใช่หรือไม่นะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณณัฐวิภา 15 มกราคม 2540 นะคะ เวลาเกิด 18:30 น.พุธกลางคืนจะมีโชคไหมคะ
ตอนนี้ย่าง18ถ้าหมายถึง1ไม่มี2แล้วปีนี้ให้ระวังด้วยนะครับมีโอกาสจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวก ให้ระมัดระวังนะจ๊ะก็คือ พวกอบายมุข ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของพวกสิ่งเสพติดพวกนี้นะให้ระมัดระวังหน่อย
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้นะคะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
จ้ะ